ทำไร่มาสิบกว่าปี เจอแสงมาตลอด แล้วก็ตามัว
หมอบอกว่าเป็นต้อลม มันก็จะเคืองตา แล้วก็เวลาลืมตาอย่างเงี้ย มันก็จะฝืดฝืดมันมันเหมือนมันไม่ลื่น
รู้สึกว่าตามันมัว ตามัวแล้วก็เป็นต้อเนื้อด้วย กลัวทีแรกกลัวว่าจะได้ผ่า ทำไร่มาสิบกว่าปี เจอแสงมาตลอด แล้วก็ตามัว รู้สึกว่ามันไม่ดีตอนประมาณ สองสาม ปี ปีนี้มานี่นะมันรู้สึกว่ามันมัวมาก ตามัวแล้วก็เป็นต้อเนื้อด้วย เอายามาหยอดก็มันไม่หายหยอดก็หยอดหยอดหายหายกลับมาเป็นอีกตามัวเหมือนเดิม
แล้วอย่างเวลาไปทำงานเราอยู่หน้าคอมอย่างเงี้ย มันก็จะแบบเคืองตาแล้วมันก็จะแบบมองไปอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ชัดที่หนักอ่ะ พอปิดไฟปุ๊บอ่ะแสงอะไรแวบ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 แล้วทีนี้ เอ๊ะตาก็ฝืดมากขึ้น เวลาตื่นเช้ามาเนี้ยเหมือนเหมือนลืมตานี่มันลำบากอะค่ะ ก่อนที่จะทาน Lutein Z เนี่ยนะคะ ก็คือเวลาขี่มอเตอร์ไซค์ออกตามถนน เจอแสงไฟรถคันอื่นนี่แบบโมโหมาก แบบมันจี๊ดเข้าไปในในลูกตาเลยอะแต่ตอนเนี้ยโอเคมองได้แล้ว
ก็มากิน Lutein Z ประมาณ สองสาม วันก็รู้สึกว่าดีขึ้น ก็ดีขึ้นรู้สึกว่าตาสว่างสว่างขึ้นมาเลย กินมาอีก สิบสี่ วันก็รู้ว่าไอ้ที่เนื้อมันติดลูกตาดำเนี่ยมันก็หายไป ต้อเนื้อเนี่ยมันหาย และอยู่ข้างขวาก็รู้สึกว่าจางลงแล้วล่ะก็จะกินต่อเนื่องอีกประมาณอีกสองกล่องค่ะกำลังกินอยู่ค่ะ กลัวทีแรกกลัวว่าจะได้ผ่า พอกินยาตัวนี้ไปก็รู้สึกว่าบอกลูกสาวว่าเออมันดีขึ้นไม่ได้ผ่าแล้วแม่บอกว่าไม่ได้ผ่าไม่อยากผ่า ตอนนี้ดีใจมากไม่ต้องผ่า
ลูกสาวก็เลยเอาเอาตัวเนี้ยมาให้ทาน แต่รู้สึกว่าอันเนี้ยลองทานมาแค่กระปุกเดียวเนี่ยรู้สึกว่ามันมันดีขึ้นกว่าเดิม ตอนเนี้ยมีความรู้สึกว่าเออลืมแบบสบายสบายไม่ค่อยเคืองตาไปแล้ว ปกติขึ้นมองไปตอนเนี้ยดูทีวีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็หน้า หน้าคนในจอทีวีเนี่ยมันก็จะชัดขึ้น
จะดีกว่าไหมถ้าเรามีผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างมาไว้ด้วยกัน ซึ่งอาหารเสริมที่กล่าวนั้นก็คือ Lutein Z Lutein Z เป็นอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของสารสำคัญได้แก่ลูทีน ซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน สารสกัดจาก marigold extract ไลโคปีน วิตามิน A E แร่ธาตุสังกะสีและพืชตระกูลเบอร์รี่ต่างๆ ราสเบอร์รี่ บิลเบอร์รี่ โกจิเบอร์รี่ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะรวมพลังกันออกฤทธิ์ดูแลรักษาดวงตาเราให้แข็งแรง สามารถมองเห็นได้ชัดขึ้นทั้งกลางวันและกลางคืนชะลอความเสื่อมดวงตาต่างๆ ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันโรคที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น โรคต้อกระจก ต้อเนื้อ ต้อลม หรือแม้แต่จอประสาทตาเสื่อมก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นทำให้ดวงตาเรามองเห็นชัดขึ้น ได้รับการผลิตที่มีมาตรฐาน ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล และได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาว่ามีความปลอดภัย สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลูทีน Z คัดสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ลูทีน ซีแซนทีน นำเข้าจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ด้วยวัตถุดิบและมาตรฐานการผลิตที่เรามีทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้มั่นใจได้ว่าการกิน Lutein Z นั้นจะมีความปลอดภัย สามารถปกป้องและดูแลดวงตาเราให้ห่างไกลจากโรคความเสื่อมของดวงตาในอนาคตได้อย่างแน่นอน จากผลลัพธ์ของผู้ที่ได้รับประทาน Lutein Z เป็นเวลาอย่างน้อย สามถึงห้า วันขึ้นไป พบว่ามีการมองเห็นที่ชัดเจนขึ้น การมองเห็นในกลางคืนดีขึ้น ดวงตาสามารถสู้แสงได้ และดวงตามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา จะเห็นได้ว่าเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวนะครับ ที่เราจะใส่ใจดูแลดวงตาของเรา เพื่อเลือกสิ่งที่ดีๆให้แก่เรา ดวงตาคู่สวยๆคู่นี้ของเราก็จะอยู่กับเราตราบนานเท่านานครับ